Choose the best answer to complete the conversations.
เลือกคำตอบที่ดีที่สุดเพื่อเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์
Amy. Let's have lunch. Ron. And we can work later. one. No way. two. Someday. three. Another time. four. Good idea.
เฉลย
Amy. Let's have lunch.
เอมี่พูดว่า ไปกินข้าวเที่ยงกันเถอะ
Ron. And we can work later.
รอนตอบว่า แล้วเราค่อยทำงานทีหลังก็ได้
one. No way.
ตัวเลือกที่หนึ่ง ไม่มีทาง
two. Someday.
ตัวเลือกที่สอง สักวันหนึ่ง
three. Another time.
ตัวเลือกที่สาม ไว้คราวหลัง
four. Good idea.
ตัวเลือกที่สี่ ความคิดดีนะ เฉลย
four. Good idea.
ตัวเลือกที่สี่ ความคิดดีนะ